จะมีศิลปินสักกี่คนที่จากไปแล้ว เขายังกลับมามอบความสุขให้กับคนได้ และจะมีสักกี่คนที่จากไปแล้วยังทำให้คนได้ระลึกถึงเขาได้มากมายขนาดนี้ บุคคลที่กล่าวถึงเขาจากไปแล้วถึง เจ็ด ปี แต่เขายังหลอมรวมใจของคนที่รักเขาให้มารวมตัวกันในวันสำคัญวันนี้ได้อย่างเนืองแน่นทีเดียวค่ะ และศิลปินคนนั้นก็คือ บิ๊ก ดีทูบี ค่ะ
มองให้เต็มสายตา อยากหยุดเวลาที่มี เพื่ออยู่กับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่วัดหนามแดงค่ะ บริเวณในศาลาวัดตรงนี้นะคะคลาคล่ำไปด้วยแฟนคลับค่ะ แล้วก็สมาชิกบอยแบนด์ด้วยกันนะคะ คุณบีมก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว แต่ก่อนอื่นขอคุยกับคุณพ่อบิ๊กก่อนนะคะ คุณพ่ออุดมกิติกรเจริญค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างวันนี้ครบรอบการจากไปของน้องทำไมแฟนคลับยังเยอะอยู่เลยดูข้างหลังเนี่ย
เออ <chuckles> ครับดีใจดีใจเขาเขายังยัง
ค่ะ
คิดถึงอยู่
อืม
นะครับเนืองแน่นทุกปีเจ็ดแปดปีแล้วก็ยังเป็นอยู่
เหมือนเดิม
ครับ
คุณพ่อน้องบิ๊กเนี่ยเพิ่งผ่านคอนเสิร์ตไปในนามของวง ดี ทู บี เป็นยังไงบ้างรู้สึกประทับใจหรือยังไงเพราะว่าน้องก็ไม่ได้อยู่กับเราแต่ถึงเวลาจริงก็ยังมาให้ความสุขกับคนอื่นได้อยู่
สิ่งแรก ที่ดูตอนคอนเสิร์ตนี่คือพ่อดูจากคนที่มา
โหเป็นหมื่นนะ
ครับก็แล้วก็จากตรงนั้นเนี่ยเราคิดว่าอ๋อทุกคนเนี่ยยังอยากที่จะมานั่งรวมกลุ่มมาคุยได้มาดูเอ่ออะไรต่างๆที่เขาเคยแสดงออกตอนที่มีคอนเสิร์ตก็ขอบคุณนะขอบคุณแฟนเพลงที่ให้การสนับสนุน
อืม อืม
แล้วก็คิดถึงก็ยังคิดถึงบิ๊กอยู่นะฮะแล้วก็วง
ค่ะ
ดี ทู บี
อืม
เป็นสิ่งที่ดีมาก
ตอนนี้เจอสมาชิกบอยแบนด์รุ่นพี่นะคะ น้องบีมค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเกือบทุกปีนะเราเจอกัน
ครับผมถ้าเผื่อไม่ติดอะไรก็จะมาอยู่แล้วครับเป็นปกติ
ค่ะ ไปดูคอนเสิร์ตด้วย
อ๋อเหรอครับ
ทำไมเล่นได้สนุกอย่างนี้ <laughs> เต็มที่เลย
<chuckles> ก็จริงๆมันก็นานๆได้เจอกันทีนะครับแล้วก็
เออ
ผมว่าวันนั้นทุกคนก็ร่วมมือกันด้วย
อืม
แฟนคลับทุกคนก็น่ารักมากแล้วก็มีการเตรียมการมีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต้องขอบคุณทาง
ค่ะ
อาร์ เอส ด้วยที่เขาก็ทำออกมาได้ได้วิเศษจริงๆนะครับ
ค่ะ ขอบคุณน้องบิ๊กด้วยหรือเปล่า
ใช
<laughs> น้องบิ๊กร่วมมือดีมาก
่ บางทีก็มาแกล้งด้วย
เออ ตรงนั้นจะจริงไหมที่ว่านั่งกันสามคนแล้วมีไมค์หอนอ่ะ
<chuckles> และเป็นหนึ่งนาทีที่ทำให้พวกเราทั้งสามคน กลับมาเป็น ดี ทู บี อีกครั้งครับ เราก็ไม่ได้อยากจะให้มันหอนหรอกครับแต่มันก็เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร
เออมันเกิดขึ้นได้ยังไง ค่ะ แล้วตอนที่ยืนบนเวทีแล้วเต้นฮาโลแกรมอ่ะ สามคนอ่ะ ตอนนั้นยังไงบ้างอ่ะ ขนลุกไหม เหมือนกับว่าเราได้คบกันสามคน
คือจริงๆทั้งสองเราสองคนผมกับแดนก็จะไม่ไม่ทราบนะครับว่าว่าทุกคนจะเห็นบิ๊กเป็นยังไงเพราะว่าเราก็จะ
จะเป็นที่ไว้
ใช่เว้นที่ไว้แล้วก็มันก็จะเป็นที่ว่างอะครับผมแต่ก็เหมือนเหมือนกับต้องจินตนาการว่าเออเขาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยครับ
อืมอืม เออ เออ
ก็นึกว่าแบบเออเขาอยู่ตรงนี้จริงๆอะไรเงี้ยนะครับก็เห็นภาพทุกคนแบบ เหมือนแบบ ดูมีความสุขอะก็ก็ดีครับดีครับ
วันนี้ก็เป็นวันครบรอบการจากไปของบิ๊กเนาะปีที่เจ็ดแล้วอยากให้บีมพูดถึงน้องหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง จากไปเหมือนไม่ได้ไปไหนเลยเนาะยังมาเจอกันได้ทุกปีเนี่ย
อื ม จริงๆก็ต้องก็ต้องบอกว่าคือเหมือนเหมือนเหมือนเขาก็ยังยังอยู่อยู่กับพวกเราอยู่อะนะครับผมแล้วก็ความผูกพันที่มีให้มันก็ไม่เคยลดลงเลยเพราะว่าดูจากแบบแฟนๆที่ที่ยังมาให้กำลังใจอยู่แล้วยังมาอยากอยากจะมาเจอเขาอยากจะมาแบบระรำลึกถึงหรืออะไรเงี้ยนะครับผมก็เอ่อผมว่าปีหนึ่งได้เจอหน้ากันสักครั้งหนึ่งรู้สึกดีนะครับผมที่ที่ได้เห็นคนที่รักเขาเยอะขนาดนี้มาอยู่รวมกันนะครับ
แหมวันนี้เราเจอแฟนคลับที่เหนียวแน่นอีกนะคะ หลายคนทีเดียวค่ะ แต่ตอนนี้มาสองคนก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่อขวัญค่ะ
ขวัญ
ชื่อมุ้ยค่ะ
มุ้ยขวัญกับมุ้ยนี่กี่ปีแล้วคะที่ติดตามหรือว่ามาที่บ้านคุณพ่อเนี่ย
ก็
เป็นสิบ
เป็นสิบ
เป็นสิบปี
ใช่ค่ะ ก็ตาม ดี ทู บี ตั้งแต่แรกๆอะค่ะ คือพี่บิ๊กอะค่ะ จะเป็นพี่ชายที่ใจดี แต่ว่าจะมีดุบ้างก็คือถ้า
ไม่ดูด้วย
ใช่คือถ้าโดดเรียนไปหาพี่บิ๊กใส่ชุดนักเรียน พี่บิ๊กก็จะดุว่าโดดเรียนมาใช่ไหม
อืม
พี่บิ๊กก็จะไม่คุย คือพี่บิ๊กจะเป็นแบบเป็นห่วง เป็นห่วงมากๆ
อื ม
แบบเหมือนเราเป็นน้องเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมแล้วตอนนี้เรากลายเป็นว่าเรากลับไปดูพ่อแม่บิ๊กด้วย
ใช่ค่ะ ก็คือถ้ามีโอกาสมีเวลาว่างอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะมาเยี่ยมเดือนละสองครั้งมาหาพ่อกับแม่ค่ะ ก็เหมือนมาหาพ่อกับแม่เรา
โอ
พ่อกั้บแม่พี่บิ๊กนี่เหมือนพ่อกับแม่เราเลย
ต้องมากลุ่มแฟนคลับที่มาไกลๆไกลๆกันมากนะคะ สวัสดีค่ะ มาจากที่ไหนกันบ้างคะ
มาจากโคราชค่ะ
โคราชเลยเหรอมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มาตั้งแต่ถึงนี่ประมาณเจ็ดโมงครึ่งค่ะ
หนูล่ะคะชื่ออะไรนะคะ
ค่ะ ชื่อมิวค่ะ <chuckles> จังหวัดเลยค่ะ
มิวมาจากไหนเอ่ย มาจากเลย
<chuckles> ค่ะ
น้องหนูเลยคะจากไหนคะ
เอ่อพอดีมาจากหาดใหญ่อะค่ะ
หาดใหญ่ด้วยค่ะโอ้โหไกลจริงๆแล้วต้องยอมมาแล้วนะ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ ขึ้นขึ้นเครื่องมาเลยอะค่ะ
ขึ้นเครื่องมาสำหรับวันนี้เลย
ใช่แล้ว
แล้ววันนี้เนี่ยมากันจากหาดใหญ่จากเอ่อเลยโอ้โหมันทุ่มเทไปไหมเนี่ย
ไม่อะค่ะสำหรับพี่บิ๊กไม่ไม่ถือว่าทุ่มเทเกินไปอะค่ะ
อ๋อ ค่ะอยากมาอยู่แล้ว
แบบเพื่อพี่ชายคนนี้ใช่ใช่
โอ้โหอะไรที่ทำให้เรารู้สึกเหนียวแน่นกับเขาได้มากขนาดนี้ทั้งที่เขาไม่ได้อยู่แล้วอะจ๊ะ
เอ่อ เป็นเพราะว่านิสัยของเขา แล้วก็ครอบครัวของเขาด้วยอะค่ะ
อ๋อคุณพ่อคุณแม่
คือตั้งตั้งแต่ ใช่ ตั้งแต่ที่เขามีชีวิตอยู่อะค่ะ คือเขาก็ take care แฟนคลับดีอยู่แล้ว
อ่า
แล้วหลังจากที่เขาเสียไป พ่อแม่เขาก็ take care แฟนคลับดีเหมือนกัน จริง ๆวันเนี้ยหนูก็มีจดหมายจาก
อ๋อ
เอ่อ แฟนคลับญี่ปุ่นมาให้พ่อแม่เขาด้วย
อ๋อมีด้วย อ่านให้พี่ฟังหน่อย
เขาบอกว่า "สำหรับหนูพี่บิ๊กเป็นศิลปินที่ดีที่สุดในโลกเท่าที่หนูเคยพบ หนูรักพี่บิ๊กมากและจะรักตลอดไป" ค่ะ
โอ้โหแล้วคอนเสิร์ตเขามาดูไหมเนี่ย
มาค่ะเขาก็พยายามหาบัตรเองบินมาเอง
อ๋อ เออเออ
หาที่พักเองอะค่ะ
เออก็อยากให้พูดความเป็นติ่งของเราสำหรับ ดี ทู บี เนี่ยมันมีความหมายสำหรับวงนี้ยังไงบ้าง
เขาเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็ครอบครัวเขาคือเขาครอบครัวเป็นกันเองหมดไม่มีแบบว่าแบบจะรังเกียจแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
คือเขาแบบทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับแฟนคลับก็เลยอยากจะ
อ๋อ
เอาความคิดเขามาดำเนินในชีวิตในการเอ่อดำรงชีวิตอะค่ะต่อสู้อะค่ะเพื่อเป็นกำลังใจอะค่ะ
อืมค่ะ คือสรุปแล้วไม่ใช่แบบแฟนคลับชั่วครู่ชั่วยาม
ค่ะ
คือยาวนานเพราะว่าได้หลักคิดได้อะไรดีๆจากเขามา
ค่ะ ใช่
ไม่ต้องมาเจอได้ไหม เพราะฉันมันคนใจอ่อน ห้ามใจแล้ว ฉันห้ามจนอ่อนใจ เหน็ดเหนื่อยกับความสับสน เพราะรู้ว่าต้องทนไม่ได้ เข้าใจไหม ฉันขอเธอได้ไหม อย่าพบกัน กลับไปนะ วันนี้ฉันคงต้องใจร้าย ต้องทำแข็งใจ ขอร้องให้เธอไปจากฉัน ตัดใจนะ เพราะฉันก็ต้องตัดใจเหมือนกัน ต้องการให้มันจบแค่ตรงนี้ ไม่มีคนใจอ่อนอีกต่อไป